บ้านหรู 22 ล้านของป้องณวัฒน์อยู่ลำพังไร้เจ้าสาว ต้องบอกว่าเป็นที่หมายตาของสาวๆทั่วทั้งประเทศพระเอกหนุ่มคาสโนวาอย่างหนุ่มป้องณวัฒน์นั่นเองค่ะ ซึ่งเขานั้นเป็นพระเอกของช่องที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีไม่มีใครนั้นล้มเขาได้ค่ะ ปัจจุบันหัวใจยังคงว่างเป็นที่หมายปองของสาวๆทุกรุ่น ได้เปิดบ้าน 22 ล้าน สอดส่องในทุกห้องไม่เว้นแม้แต่ห้องคนโสดค่ะ บ้านของพระเอกหนุ่มต้องบอกเลยว่าน่าอยู่มากๆ ทั้งพื้นที่หน้าบ้านทั้งนั่งเล่น รวมถึงบันไดที่เก๋มากๆ เริ่มต้นจะบานปลายแรกๆเนี่ยมีสระว่ายน้ำกลางบ้านราคา 1 ล้านนะ ต้องใช้แรงงานคนขุดแทนรถเครน เนื่องจากว่ารถเครนเนี่ยเข้าพื้นที่ไม่ได้ จากนั้นก็ต้องต่อฟิตเนสที่ลงอุปกรณ์พร้อมต่อเติมกว่า 4 ล้าน ที่ต้องแย่งชิงมาจากคุณบอยถกลเกียรติ โดยป้องยังเล่าว่าบ้านหลังนี้เองเมื่อก่อนเป็นบ้านจัดสรรนะ เราทำการรีโนเวทใหม่ ทุกเฟอร์นิเจอร์มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ บ้านหลังนี้ราคารวมๆเองก็ราว 20 ล้านบาท ไม่รวมตกแต่ง แต่ที่งบบานปลายก็มีสระน้ำที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อหลานๆประมาณ 1,50,000 ภายในบ้านก็มีทำห้องไว้ตั้งใจเอาไว้ให้เป็นห้องลูก แต่ตอนนี้ยังโสดไม่มีแฟนยอมรับว่าอยากแต่งงานเหมือนกัน ส่วนเรื่องแต่งงานแต่งได้ถ้ารู้สึกว่าอยากอยู่กับเขา อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ไม่ได้อยากจะแต่ง เพราะว่าแก่แล้วเดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้ เพื่อนแต่งกันหมดแบบนี้คือว่าไม่ใช่ ซึ่งใครเป็นคนกำหนดที่บ้านของป้องมีห้องที่สร้างไว้เผื่อลูกด้วย ป้องบอกว่าถ้าคนเราไม่ได้อยากสร้างบ้านทุก 5 ปี 10 ปีก็ต้องวางแผนเอาไว้ อันนี้เป็นห้องเราห้องลูก ห้องแม่บ้าน ห้องฟิตเนส ผ่านชีวิตมาเยอะ อย่างที่บอกใครเป็นคนตั้งกฎ ทุกคนจะต้องแต่งงานไม่เอาแน่ๆ การแต่งงานตามโรงแรมถ่ายรูปรับแขกมีซุ้มเข้าไป ไม่ใช่สไตล์เราเลย ป้องบอกคือคิดไว้ว่าถ้าแต่งเนี่ยจะแต่งไกลๆ ในที่ที่แบบคุ้นเคย คนที่ไปต้องเป็นคนที่เรารักและสนิทจริงๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มป้องเปิดเผยค่ะ